ตามที่ภาคใต้นะคะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็ได้ประเมินสถานการณ์การติดเชื้อ COVID-19 พบว่ามีการติดเชื้อในครอบครัว และเริ่มกระจายสู่ชุมชนมากขึ้นนะคะ สัปดาห์นี้ยังต้องเร่งสอบสวนโรคเพื่อยับยั้งการแพร่กระจายโรค คุณภัสราจิกคำรายงานสดมาจากตลาดหาดใหญ่ในจังหวัดสงขลาค่ะ คุณภัสราคะ
การพบผู้ติดเชื้อ COVID-19 ในย่านชุมชนโดยเฉพาะในตลาดหาดใหญ่ในค่ะก็ทำให้ทางตลาดนั้นประกาศปิดชั่วคราวในบริเวณที่พบผู้ติดเชื้อค่ะส่วนโซนด้านนอกก็ยังสามารถเปิดบริการได้ตามปกติขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็อยู่ระหว่างการเร่งสอบสวนเพื่อหาต้นตอของการแพร่เชื้อค่ะ บรรยากาศที่ตลาดหาดใหญ่ในจังหวัดสงขลาในโซนรอบนอกยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะโดยบรรดาผู้ประกอบการและลูกค้าที่มาจับจ่ายซื้อของต่างสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองเพราะหากต้องปิดบริการแน่นอนว่าจะต้องกระทบต่อทางผู้ประกอบการแล้วก็ลูกค้าที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าด้วยแต่ในโซนด้านในที่พบผู้ติดเชื้อ COVID-19 ค่ะขณะนี้ได้มีการประกาศปิดให้บริการชั่วคราวเป็นเวลา3วันเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแล้วก็สอบสวนโรคค่ะ ด้านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็เปิดเผยค่ะว่าสถานการณ์แพร่ระบาด COVID-19 ในจังหวัดสงขลานั้นพบว่ามีการติดเชื้อภายในครอบครัวแล้วก็เริ่มแพร่กระจายสู่ชุมชนค่ะในสัปดาห์นี้จึงต้องเร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุกเพื่อแยกตัวผู้ติดเชื้อออกมารวมทั้งหาต้นตอการแพร่เชื้อในเขตชุมชนโดยเฉพาะบริเวณตลาด2แห่งค่ะ
วันนี้น่าจะอาจจะขึ้นอีกรอบนะเรากังวลก็คือ ตอนนี้จะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆก็เป็นในตลาดที่เป็นตลาดหาดใหญ่ในนะครับแล้วก็ตลาดพ่อพรมที่เราเจอเป็น 2-3 กลุ่มอยู่ตอนนี้ครับผม
ส่วนที่โรงพยาบาลสนามสงขลาจิตเวชราชนครินทร์อำเภอเมืองสงขลาค่ะยังคงรองรับผู้ติดเชื้อ COVID-19 อย่างต่อเนื่องซึ่งพบว่าขณะนี้ผู้ป่วยในเขตอำเภอเมืองเริ่มลดลงและก็คงที่ค่ะแต่ทางโรงพยาบาลยังคงต้องเตรียมความพร้อมรองรับผู้ป่วยเพื่อที่จะแบ่งเบาผู้ป่วยจากโรงพยาบาลหลักด้วยอย่างไรก็ตามค่ะทางโรงพยาบาลสนามก็ได้มีการสะท้อนค่ะว่าตอนนี้ยังขาดแคลนของใช้สำหรับผู้ป่วยที่เข้ารักษาตัวค่ะ
อาหารเรื่องเครื่อง ของกินเนี่ยเพียงพอแล้วครับแต่จะมีเรื่องของ อุปกรณ์บางอย่างอย่างเช่นพวก ของใช้ของคนไข้เป็นหลักอย่างเช่นพวกผงซักฟอก แล้วก็พวกของ เครื่องดื่มของคนไข้ที่เขาบางคนเขาต้องการอย่างเช่นพวกกาแฟพวกเครื่องโอวัลตินพวกข้าวโอ๊ตที่เขาต้อง ใช้ในช่วงเช้า เพราะว่าบางทีเขาเบื่ออาหารพวกข้าวต้มครับช่วงเช้า
ขณะที่การตรวจหาเชื้อเชิงรุกในกลุ่มพนักงานคนไทยของโรงงานสยามอินเตอร์เนชั่นแนลฟู้ดจำกัดโรงงานแปรรูปอาหารทะเลในอำเภอจะนะกว่า 1,500 คนก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อ COVID-19 อย่างน้อย 16 คนค่ะหรือประมาณ1% ซึ่งทุกคนได้รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วแต่หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ยังคงต้องทำหน้าที่ในการสอบสวนโรคเพื่อที่จะขีดวงแล้วก็กำหนดกลุ่มผู้เสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำของผู้ติดเชื้อแต่ละคนต่อไปค่ะ และด้านหลังของดิฉันก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณตลาดหาดใหญ่ในโซนด้านนอกยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะจนกว่าทีมสอบสวนโรคจะมีมาตรการให้เป็นอย่างอื่นซึ่งทางผู้ประกอบการก็มีการสะท้อนค่ะว่าหากมีการปิดเพิ่มเติมก็ต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะทั้งในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าด้วยเพราะว่าตลาดที่นี่เองก็ถือว่าเป็นตลาดหลักของประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยอยู่เป็นประจำค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณภัสราค่ะ